มีงานอะไรกันซื้อของทุกคน ซื้อลูกชิ้นกินดีกว่า
วางไว้ที่บ้านเลยจ้ะ
ปลาสองเห็นปะ แล้วเอ็นหมูนี่สอง
เอ็นหมูสอง
จ้ะ ขึ้นร้อนๆ อืมกินน่ากิน อืม นี่ค่ะ ใส่ถุง เอาอันนี้ อันนี้สอง แล้วก็อันนี้สอง
อันนี้สอง
จ้ะ ซื้อละช่องไปให้ยายทุกคนอืม อะไรบ้าง อืมอืม อืม เอากุ้งสองแพกุ้งทอด กลับบ้านได้ <laughs> วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาทุกคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วก็เลยแวะได้เรื่อยๆเจออะไรก็แวะค่ะเดี๋ยวจะแวะไปซื้อ ของอีก ยังแวะไปได้ละทางนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองค่ะมาทำกายภาพค่ะ นี่ค่ะ ต่อสิคะ จะมาซื้ออาหารนกด้วยอาหารนกก็หมด โอ้ย ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซื้อไฮเตอร์ อืมอะไรก็ไม่รู้นึกออกแค่นี้เองวะ เวลา ยังไม่มานะไอ้นั่นไอ้นี่พอมาเข้าจริงๆก็นึกอะไรไม่ออกฉันน่ะ เออมีอะไรมั่งเว้ยแกก็ช่วยเตือนฉันบ้างสิ จะต้องเอาอะไรมั่งเนี่ย อืม หิวน้ำ ทุกทีฉันเคยพกน้ำมากินนะ นี่ลืมไอ้นั่นไอ้นี่หลายอย่างหลายอันจัดให้ยายด้วยอะไรด้วย ฉันด้วยเนาะ ลืมไม่ได้เอาน้ำมากินไม่ได้ซื้อไม่ได้ไปโรงอาหารด้วย ธรรมดามาโรงพยาบาลก็จะไปกินอะไรใช่ไหมวันนี้ไม่ได้แวะไปโรงอาหารนะเพราะว่า กินข้าวไม่อิ่ม กินน้ำพริกกะปิถ้วยเก่าแล้วก็ผักแต่ก็หวานก็มาอุ่นๆกินไปอิ่มก็เลยไม่ได้ไปโรงอาหารน้ำท่าก็ไม่ได้ซื้อกินเลยเนี่ย คอแห้ง หิวน้ำ รีบซื้อของแล้วรีบกลับดีกว่า หิวน้ำ เอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาอาหารนกหน่อย อาหารนกจะหมดแล้ว เฮ้ยนกอุ้ยนกมันกินเก่งเนาะโอ้โห กินเก่งจริงใส่ไปเท่าไหร่ก็หมดลึบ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  <laughs> โอ้ยกินกันแบบหน้าเลี้ยงแบบนี้ <laughs> กินกันเยอะดีจริงๆโอ้ นี่ค่ะก็มาแฟนลี่ลินเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ป่านนี้ไอ้ปูนฉันก็ชะเง้อแย่แล้ว เห็นนั่งเปิดกล้องดูเห็นนั่งชะเง้อต้นทางเนี่ย ส่วนยายนอน นอนหลับ <laughs> ได้แล้วน้ำยาปรับผ้านุ่มเดี๋ยวไฮเตอร์ไฮเตอร์ หิวน้ำเปิดน้ำกินก่อนเลยไม่ไหว ดีไหม เหมาะกับปากใช่ไหม ไปพอแล้วกลับบ้าน เหนื่อย โอ้โหน้ำปัง อยากได้น้ำปังไปกิน แล้วกาแฟตอนเช้าไม่มีเนี่ย